สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราทุกๆเช้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรและเสริมกำลังคุณผู้ชมทุกท่าน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของคำเทศนาอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์นะคะ ท่านอาจารย์ซีคังเซ้งและท่านอาจารย์เกื้อมินิสทรีนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าที่คุณผู้ชมยังอยู่กับเรา แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ หลายท่านโทรมาส่วนตัวบอกว่าสู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะ ติดตามหน้าเฟซอยู่นะว่าตอนนี้ทำอะไรบ้าง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังคุณผู้ชม และผู้ร่วมเป็นพระพรในรายการทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะหนุนใจจะเป็นคำพยานชีวิต หรือแม้กระทั่งหลายท่านนะคะ โทรเข้ามาส่วนตัวเลยบอกว่ายังไม่กล้าออกอากาศนะคะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่จะออกอากาศให้จะมาเป็นคำพยานให้ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับเราและทีมงานของเรา วันนี้ค่ะอยากหนุนใจกับคุณผู้ชมในเรื่องของทีมงานนะคะ เราทำงานกันเป็นทีม คุณผู้ชมคะ ทีมของคุณผู้ชมคือใครบ้างคะ แน่นอนเลยหลายคนบอกว่าก็ทูตสวรรค์ไง <laughs> ก็ทูตสวรรค์ไงเป็นทีมเลย ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นพระเจ้าสามพระภาคทำงานร่วมกันใช่ไหมคะ ทั้งพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้งสามพระภาคเป็นพระเจ้าและมีทูตสวรรค์ด้วยที่จะทำการปฏิบัติด้วยนะคะ เป็นโลกของวิญญาณ ในวิญญาณนั้นเราจะเห็นว่าพระเจ้ายังทำงานกันเป็นทีม เป็นตรีเอกภาพ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งพระบิดาทรงสร้างโลกนะคะ พระองค์ก็ประทานพระเยซูคริสต์มาไถ่บาปให้กับเรา และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังนำประชากรของพระองค์จนถึงวันนี้และสืบสืบไปจนกว่าจะสิ้นยุคเช่นกัน และทั้งสามพระภาคยังทำงานด้วยกันอยู่ทุกวัน และประทานทูตสวรรค์ให้กับเราทุกคน ทูตสวรรค์หรือเทวดานะคะ หลายท่านบอกว่าเทวดานั่นแหละค่ะคือทูตสวรรค์เป็นผู้รับใช้เรานะคะ ทูตสวรรค์หรือเทวดาเป็นผู้คอยที่จะเอาคำอธิษฐานของเรานำการงานของเราขึ้นสู่พระเจ้า เอาสิ่งที่ดีๆนะคะคำพูดของเราทุกอย่างที่เราได้พูดบางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งดีนะคะ ก็ทูลไปต่อพระเจ้าด้วย แต่ละเช้านะคะทุกๆเช้านะ คุณผู้ชมคะทูตสวรรค์ก็จะรอรับคำอธิษฐาน การพูดคุยที่คุณผู้ชมจะมีต่อพระเจ้า เมื่อไหร่เจ้านายจะได้มีคำอธิษฐานไปให้กับพระบิดาเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเห็นถึงการทำงานของพระเจ้าสามพระภาค เมื่อพระเจ้าทำงานเราจะเห็นพระเจ้าประทานผู้นำแต่ละยุคแต่ละสมัย โมเสสก็ยังมีมิเรียมและอาโรนเป็นทีมงาน ขณะเดียวกันก็มีทีมอื่นๆด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ ใครคือทีมงานของคุณผู้ชม ต้องหาให้เจอ อันดับแรกต้องเจอว่างานนั้นคืออะไร อะไรคือนิมิตใหญ่และเป็นนิมิตเดียวที่พระเจ้าประทานให้กับคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมจะดำเนินงานของพระเจ้าปฏิบัติงานของพระเจ้าในโลกนี้ นิมิตนั้นจะต้องสำเร็จแล้วจะมีทีมงานมาร่วมกับคุณผู้ชม หลายท่านบอกว่าเราทำการงานกันเนี่ยบางคนอยู่อีกที่บางคนอยู่อีกที่หนึ่งแต่แต่ละคนก็ถวายเงินเข้ามาแต่ยังไม่รู้เอาไปที่ไหนบางทีก็เอามานะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันอาหารกันกินกันคุณผู้ชมคะนั่นใช่ไหมต้องถามพระเจ้าค่ะและต้องถามทีมงานว่าทำแล้วมีพระพรไหมถ้าอะไรก็ตามที่คุณผู้ชมเป็นทีมงานและทำด้วยกันและเป็นพระพรและรู้สึกมีสันติสุขและงานมันเกิดผลนั่นแหละค่ะคือความถูกต้องและความชัดเจนที่ว่าทีมงานคุณผู้ชมทำในสิ่งที่ถูกแต่ถ้าหากว่าอะไรก็ตามอยากจะสร้างทีมเหลือเกินคนนี้ก็จะดึงคนนี้มาจะดึงคนนั้นมาไปเอาคนอีกทีมหนึ่งมาใส่อีกทีมอันนั้นเขาเรียกการแตกแยกอันตรายระหว่างการสร้างทีมงานการนำการแตกแยกและสร้างทีมนั้นมันไม่เหมือนกันนะคะมันจะมีพระพรและพระเพลิงอยู่ด้วยกันดังนั้นต้องเช็คให้ได้นะคะว่าทีมของเราคือใครแล้วผู้นำนะคะคนที่พระเจ้าประทานนิมิตหลักให้กับคุณผู้ชมคนคนนั้นจะมีมือซ้ายและมือขวาต้องหาให้เจอว่าพระเจ้าให้เราทำอะไรถ้าคุณผู้ชมไม่ใช่งานใหญ่นิมิตนั้นไม่ใช่ใหญ่มากนะคะก็นิมิตกลางๆแต่เป็นการงานของพระเจ้าในพันธกิจในคริสตจักรนั้นทีมงานก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นทีมงานใหญ่และเป็นพันธกิจใหญ่เป็นนิมิตใหญ่ทีมงานก็จะเยอะด้วยแต่ก็จะมีบางงานนะคะคนไม่เยอะแต่มีทีมที่เป็นเอกเป็นหลักอย่างเช่นอธิษฐานนักอธิษฐานที่เป็นเอกอาจจะมีหนึ่งคนหรือสองคนหรือบางคนเป็นนักถวายก็จะมีอาจจะไม่เยอะแต่ทั้งหมดเมื่อมีการสร้างพันธกิจของพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ใหญ่โตบางพันธกิจต้องคุยกับพระเจ้าว่าคุณผู้ชมได้อะไรแต่ถ้าหากเราเก่งมีความสามารถใครก็สู้เราไม่ได้เราจะไม่ยอมเราต้องทำแบบนี้เราเห็นแบบนี้ใครมาแนะนำอะไรเราก็ไม่ฟังถ้าเป็นแบบนี้เรายังไม่ตายกับตัวเองเราจะทำงานเป็นทีมไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมการทำงานเป็นทีมต้องเป็นคนที่นำพระเยซูคริสต์ไว้บนศีรษะของเราเป็นเอกของเราเป็นต้นแบบของเราแล้วเราจะทำอะไรต้องถามพระเจ้าและพระเจ้าจะเป็นผู้บอกว่าเราทำอะไรคนนี้ทำอะไรคนนั้นทำอะไรมาร่วมงานกันไหมพระเจ้าจะเป็นผู้นำมาแล้วจะเริ่มต้นอย่างไรองค์พระผู้เป็นเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ชี้แนะเราเองดังนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าคุณผู้ชมมีทีมหรือยังมีงานอะไรที่จะเป็นงานใหญ่งานอะไรที่พระเจ้าให้เราทำแล้วยังไม่สำเร็จเหตุเพราะว่าเรายังไม่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริงว่าพระเจ้าจะให้เราทำอะไรกับใครเราต้องอธิษฐานอย่างเดียวค่ะทำอะไรไม่ได้วาระนี้ต้องอธิษฐานแล้วเริ่มค่ะเมื่อเจอแล้วเราจะมีความปิติยินดีมีความชื่นชมยินดีแม้ว่าร่างกายจะเหนื่อยร่างกายจะล้าร่างกายจะหนักอธิษฐานอย่างหนักทำงานอย่างหนักแต่ว่าเรามีสันติสุขและเห็นงานเกิดผลและจุดหมายนะคะก็คือการนำวิญญาณถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า งานนั้นอาจจะเป็นการสร้างอะไรสักอย่าง แล้วการสร้างสิ่งเหล่านั้นจะทำให้คนเข้ามาอยู่ร่วมกันเพื่อนมัสการพระเจ้า หรือเพื่อจะมีการนำรับเชื่อในสถานที่แห่งนั้นก็ได้ หรืองานนั้นอาจจะเป็นงานที่คุณผู้ชมทำอยู่แล้ว แต่ยังหาทีมไม่เจอ อธิษฐานหาทีมงานให้เจอ ขอพระเจ้าประทานทีมงานที่ใช่ให้กับคุณผู้ชม เพราะเป็นทีมงานที่ถ้อยทีถ้อยอาศัย และมีความเชื่อเดียวกัน และมีนิมิตเดียวกัน มีการร่วมใจ มีการร่วมแรง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เหมือนที่เราเป็นอวัยวะในร่างกาย คนคนเดียวมีอวัยวะเยอะแยะมากมาย บางคนอาจจะเป็นศีรษะ บางคนจะเป็นปากนะ เป็นตา เป็นหู เป็นจมูก บางคนบางท่านเป็นมือ บางท่านก็เป็นขา แต่อวัยวะเหล่านั้นคุณผู้ชมคือใคร ต้องหาตัวเองให้เจอตรงนั้นนะคะ วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชม ให้ทีมงานของคุณผู้ชมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยมีพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตและเป็นศีรษะของคริสตจักร เป็นศีรษะของงานนั้นๆ และถวายเกียรติแด่พระบิดาของเรา งานทุกอย่างที่เราทำนั้นเพื่อพระนามของพระบิดาของเรา แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้นำค่ะ ให้เราทำตามการทรงนำ พระเจ้าจะบอกกับเราโดยการที่มีนิมิตหรืออาจจะมีเสียงนะคะ มีการเผยพระวจนะตามพระคัมภีร์ ทุกอย่างต้องอิงพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นขอหนุนใจคุณผู้ชม อย่าเป็นนิมิตปลอม อย่าเป็นทีมงานปลอม แต่ขอให้เป็นของจริงค่ะ ขอให้การงานคุณผู้ชมเกิดผล เจอคนที่ใช่ และเจอคนที่จริงใจ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ